แล้วกรณีอันนี้เป็นกรณีเบื้องต้นนำเรื่องไปสู่กรณีของทักษิณชินวัตรทวีสอดส่องต้องกล่าวเรื่องที่ทางราชทัณฑ์บอกว่าจะมอบใบบริสุทธิ์ให้กับทักษิณคือบอกเดือนนี้แต่ใบบริสุทธิ์มาเดือนหน้ามันก็เท่ากับวางใบเสร็จใบบริสุทธิ์นี้เนี่ยหลังจากทักษิณครบกำหนดการพักโทษในช่วงเดือนสิงหาคมคือ
ครับ ครับ
22 ได้ใบบริสุทธิ์เช้า 23 เนี่ยนะคะเรื่องนี้พันตำรวจเอกทวีสอดส่องตอบว่าอย่างไรชาวบ้านชาวเมืองรู้กันหมดแต่รัฐมนตรียังไม่ทราบรายละเอียดค่ะ
มันก็มีกระบวนการปกติถ้า การ พักโทษหรือการปล่อย จะต้องมีหมายศาล ให้ศาลเป็นผู้ออกคำสั่งนะฮะ รายละเอียด ก็คงจะ ถ้าท่านครบกำหนด ก็คือก็จะต้อง พ้นโทษไปตามหลักเกณฑ์
ตอนนี้ขั้นตอนอยู่ณจุดไหนแล้วครับตอนนี้ที่ได้รับรายงาน
ไม่ได้มีรายงาน ยังไม่มีรายงาน ก็เป็นการปฏิบัติตามปกติ สำหรับผู้พักโทษนะฮะ ก็ ถ้าเขาครบกำหนด เขาก็ต้องไปขอศาล ที่หลักการเนี่ย ทางเรือนจำก็จะขอศาลก็จะมีหมายพ้นโทษนะฮะ
วันครบกำหนดคุณทักษิณนี่คือวันไหนนะครับเดือนสิงหาครับ
จำไม่ได้ ประมาณเดือนสิงหานะ
ช่วงปลายไหมครับหรือกลาง
อาจารย์จำไม่ได้ นะฮะ
คือมันเป็นขั้นตอนปกติอยู่แล้วใช่ไหม
เกณฑ์ขั้นตอนปกติไม่มีอะไรพิเศษนะ
ท่านยัง
แล้วก็ไม่มีการรายงานมานะ
อืม
ไปได้ข่าวมาจากใครครับ
เพราะท่าน
กรมราชทัณฑ์ครับ
กรมราชทัณฑ์บอกว่าคุณทักษิณจะได้อะค่ะไป
อ๋อ เดี๋ยวต้องถามทางกรมราชทัณฑ์นะให้ถามกรมราชทัณฑ์
อืม
คำอธิบายคือยังไม่ทราบในรายละเอียดของเรื่องนี้แต่ก็เป็นไปตามกระบวนการปกติซึ่งการพักโทษหรือการปล่อยตัวจะต้องมีหมายศาลเพื่อให้ออกคำสั่งในรายละเอียดครบกำหนดการพักโทษซึ่งคุณทวีเรียกคุณทักษิณว่าท่านก็ต้องพ้นโทษตามหลักเกณฑ์ขณะนี้ยังไม่มีการรายงานเข้ามาว่าอยู่ในขั้นตอนใดและก็จำไม่ได้ด้วยว่าวันครบกำหนดวันพักโทษของนายทักษิณเป็นวันใดรู้แต่ว่าอยู่ในเดือนสิงหาคมถือเป็นการปฏิบัติตามปกติไม่มีอะไรพิเศษสำหรับผู้ที่ได้รับการพักโทษถ้าครบกำหนดก็ต้องไปขอศาลจะมีหมายพ้นโทษส่วนที่ทางกรมราชทัณฑ์ออกมาระบุว่านายทักษิณจะได้รับใบบริสุทธิ์เมื่อครบกำหนดการพักโทษนั้นให้ไปถามรายละเอียดจากกรมราชทัณฑ์เมื่อถามต่อไปว่าถึงนักโทษที่จะเข้าเกณฑ์จะได้รับการอภัยโทษในช่วงวันมหามงคลล่ะว่าอย่างไรบ้างไปฟังคุณทวีตอบค่ะ
สามารถเดินตามเคลื่อนไหวได้ปกติ
ยังมันต้องอยู่ที่คณะกรรมการนะครับอยู่ที่คณะกรรมการ
แล้วในคดีอื่นที่โดนฟ้องเรื่องม.112 นะคะท่าน
ปกติ เราจะเป็นแต่ละคดีไม่เอามาโยงกัน
อ๋อก็แยกไปเลยคดี 112ก็ไปต่อสู้กัน
แยกกัน แต่เว้นแต่คดีที่มีการตัดสินถึงที่สุดถึงจะมารวมกันนะครับ
อันนี้ขออนุญาตอธิบายเพิ่มเติมนะคะที่นักข่าวถามว่านักโทษที่เข้าเกณฑ์จะได้รับการอภัยโทษในช่วงมหามงคลเนี่ยมีมั่งไหมคือเรื่องนี้คุณทวีบอกว่าไม่อาจก้าวล่วงได้เพราะเป็นพระมหากรุณาธิคุณต้องรอให้ประกาศลงมาก่อนกระทรวงยุติธรรมและกรมราชทัณฑ์ต้องเตรียมกันไว้เป็นอำนาจของคณะรัฐมนตรีซึ่งไม่ทราบว่าจะนำเข้าครม.ก่อนวันที่ 28 กรกฎาคมนี้หรือไม่แต่ยอมรับว่ากรมราชทัณฑ์มีการสำรวจเอาไว้แล้วและกระทรวงยุติธรรมเตรียมข้อมูลไว้เรียกเมื่อใดได้เมื่อนั้นแต่ไม่ทราบว่ามีจำนวนเท่าไหร่เพราะไม่สามารถไปกำหนดจำนวนได้ในจำนวนนี้นะคะ ว่ากันว่าในวงการข้าวว่ากันว่าจะมีคนที่หลุดจากคดีข้าว ออกมาภายใน 28 กรกฎาคมนี้ด้วยค่ะ ไปดูแล้วกันว่าก่อนหน้านี้คือเป็นคดีเป็นนักโทษอยู่ตรงนี้ ได้ทำความดีความชอบก็ไต่ระดับขึ้นไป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 เป็นนักโทษดีเยี่ยมจากนักโทษดีเยี่ยมขึ้นไปแล้วนะคะก็จะเอาลงลิฟต์ลงมาทีละขั้นลดโทษในแต่ละวันสำคัญแต่ละวันสำคัญแต่ละวันสำคัญแล้วมันเหลืออยู่ตอนท่อนนี้ พอวันมหามงคล72นี่แหละหายเลย ออกได้เลย
อืม ครับ
จะไปดูนะอันนี้คำถามของนักข่าวเพราะว่านักข่าวไปรู้มาว่ามีรายชื่อของคนที่หายไปเลยออกได้เลย28 กรกฎาคมนี้แหละค่ะ อันนี้เพิ่มเติมนะคะ
ครับ
ถามต่อไปว่าทักษิณจะไม่มีเงื่อนไขอะไรหลังพ้นโทษหรือไม่คุณทวีบอกว่าขึ้นอยู่กับคณะกรรมการส่วนคดีอื่นที่อยู่ระหว่างการฟ้องร้องเช่นมาตรา 112 ก็เป็นไปตามกระบวนการปกติแต่ละคดีเราจะไม่นำมาโยงกันเว้นแต่คดีนั้นตัดสินถึงที่สุดแล้วเมื่อถามถึงนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรียื่นขอฎีกาพระราชทานอภัยโทษแล้วหรือยังคุณทวีตอบสั้นๆว่าไม่ทราบรายละเอียดในอดีตเนี่ยนะคะคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ย คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ยคุยกับคุณทวีบ่อยมากนะคะในอดีตนะคะคุณยิ่งลักษณ์คุยกับคุณทวีบ่อยมากเพราะฉะนั้นคุณทวีต้องรู้ในรายละเอียดนะคะสำหรับเรื่องนี้